รู้รู้กระจ่างแต่อย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดคงเกิดผลคำกลอนของพระยาศรีสุนทรโวหาร หรือกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์หรือสุนทรภู่ยังคงนำมาใช้ได้จวบจนปัจจุบัน บุคคลที่เอาใจใส่ในการงานทั้งการศึกษาหาความรู้และพัฒนางานที่ทำให้ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป รวมถึงการไม่หยุดนิ่ง ที่จะหานวัตกรรม หรือเทคโนโลยีที่จะช่วยเรานะคะ ลดต้นทุนเพิ่มกำไรทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้ว ครึ่งแก้ว เปิดรับความรู้จากผู้อื่นที่เขาสอนหรือแบ่งปันและยังไม่หวงความรู้นะคะ ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นอยู่เป็นนิจสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จ นี่คือหนึ่งในมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ ในบทที่เจ็ดคือบทของพหุสูตนะคะ คือผู้มีความรอบรู้ เพราะความไม่รู้จะนำทุกอย่างในชีวิตของเราหายไปได้ภายในพริบตาเลยนะคะ รู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นมงคลกับชีวิต แล้วชีวิตย่อมอยู่ได้อย่างมีความสุข จริงไหมคะ โค้ชปู Kanyakorn ค่ะ สอนออนไลน์นะคะ ชี้ช่องทางสร้างรายได้ลดรายจ่ายเพื่อสร้างอาชีพ ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง หก มิติ ไปด้วยกันนะคะ รับเพื่อนร่วมทางสร้างอุดมการณ์เดียวกันแบบอุดมสมบูรณ์ ทักมานะคะ สวัสดีค่ะ